BMW 530e M Sport Plug-in Hybrid รักโลกแล้วรักเราด้วยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ศูนย์รวมรถ BMW มือ 2 และรถ demo car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน ต้องที่นี่นะคะ โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ และมาพบกับ RR Review นะคะ อีกเช่นเคยวันนี้ค่ะอายได้คัดรถ BMW สวยๆนะคะ มาให้คุณได้ชมกันค่ะ ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถ BMW นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ จาก Europa Motor ค่ะ และรถที่อยู่ด้านข้างอายคันนี้ค่ะ เป็นรถรุ่นพิเศษมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านได้สอบถามกันเข้ามาค่ะว่ามีรถรุ่นนี้ไหมนะคะ เป็นรถซีรีส์ 5 Plug-in Hybrid ค่ะ นั่นก็คือ 530e M Sport นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ ก็เริ่มที่จะหันมาสนใจรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งคันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลย ใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะคะ รถคันนี้เป็นรถ demo ผู้บริหารไมล์น้อยป้ายแดงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใหม่มากๆค่ะ ปี 2020 ค่ะ คันนี้เป็นโฉมใหม่ LCI ด้วยนะคะ เลขไมล์ของเขาค่ะ น้อยมากๆค่ะ ไมล์หลักพันค่ะ เพียง 5,000 เท่านั้นเองนะคะ BSI และ Warranty ค่ะ ก็ยังมีให้ยาวๆไปเลยค่ะ คุ้มครอง 5 ปีนะคะ หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ และราคาของเขาค่ะ ตอนเปิดตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3,700,000 กว่าบาทค่ะ แต่คันนี้ค่ะพิเศษมากๆค่ะ ราคาเพียง 3,300,000 บาทเท่านั้นค่ะ และความพิเศษของรถ demo ผู้บริหารไมล์น้อยป้ายแดงนะคะ ก็คือลูกค้าค่ะจะได้รับการจดทะเบียนเป็นคนแรกนะคะ แล้วก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยแบบรถใหม่ด้วยค่ะ เอาล่ะอยากจะรับชมรีวิวกันแล้วใช่ไหมคะว่า BMW Series 5 Plug-in Hybrid คันนี้นะคะ จะพิเศษยังไงบ้าง งั้นเราไปรับชมรีวิวกันเลยค่ะ BMW Series 5 530e M Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ทันสมัยนะคะ เพราะว่าเป็นโฉมใหม่ LCI ค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าค่ะ ดูหล่อแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ เรามาดูรีวิวด้านหน้ากันก่อนนะคะ บริเวณกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าแบบไตคู่นะคะ ตัดขอบโครเมียมค่ะ แล้วก็เป็นกระจังหน้าแบบ Active Air Stream นะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยค่ะ บริเวณตรงกลางค่ะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ คันนี้มีกล้องรอบคันเลยค่ะ ไฟหน้าค่ะ เป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ เป็นตัว L ค่ะ มาพร้อมกับไฟแบบ Adaptive LED ค่ะ สามารถปรับตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ บริเวณด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์บริเวณด้านหน้ามาให้ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ ซีรีส์ 5 คันนี้ค่ะ เป็นซีรีส์ 5 Plug-in Hybrid นะคะ ประกอบด้วยเครื่องยนต์ 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร 2,000 ซีซี Twin Power Turbo ค่ะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตรค่ะ ทำงานคู่กันกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง 109 แรงม้า แรงบิด 265 นิวตันเมตร และเมื่อทั้ง 2 ระบบทำงานร่วมกันค่ะ จะได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 292 แรงม้า กับแรงบิด 420 นิวตันเมตรค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ชุดล้อเป็นชุดล้อ M Sport นะคะ ขอบ 19 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางรันแฟตนะคะ และเสริมหล่อมาแล้วค่ะ มีคาลิปเปอร์สีน้ำเงินนะคะ เท่มากๆเลยค่ะ บริเวณฝั่งด้านซ้ายของรถนะคะ จะมาพร้อมกับช่องชาร์จไฟค่ะ ซึ่งรองรับการชาร์จแบบ Type 2 ค่ะ บริเวณขอบประตูขอบหน้าต่างนะคะ ก็เป็นสีดำ High Gloss Black ค่ะ บริเวณกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูค่ะ มาพร้อมกับระบบ Comfort Access ด้วยค่ะ สามารถล็อกและปลดล็อกรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ประตูทั้ง 4 บานก็เป็นแบบ soft close ด้วยนะคะ ปิดเบาๆก็สนิทค่ะ มาดูส่วนท้ายของซีรีส์ 5 คันนี้กันค่ะ หล่อหรูมากๆเลยค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ LCI เนี่ยโฉมใหม่นะคะ ดีไซน์ไฟท้ายสวยมากๆค่ะ ดูสปอร์ตล้ำมากๆเลยนะคะ ในส่วนของชุดการตกแต่งค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะคะ บริเวณด้านล่างค่ะ แล้วก็ปลายท่อคู่นะคะ มีเซ็นเซอร์พร้อมกับกล้องมองหลังมาให้นะคะ อย่างที่บอกกล้องรอบคันเลยนะคะ 360 องศามองได้ทุกมุมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเปิดฝาท้ายง่ายๆค่ะ ด้วยวิธีการสอดเท้าเข้าไปนะคะ บริเวณด้านใต้ ก็จะเปิดปิดง่ายๆเลยนะคะ นี่ภายในห้องเก็บสัมภาระค่ะ ซีรีส์ 5 คันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็จะค่อนข้างตื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถยกตรงนี้นะคะ แล้วก็ พับลงนะคะ นี่ก็จะเพิ่มขนาดเก็บสัมภาระได้อีกนิดนึงนะคะ และบริเวณด้านนี้ค่ะ นี่มาพร้อมกับกระเป๋านะคะ ในนี้ก็จะมีอุปกรณ์การชาร์จไฟนะคะ ที่เป็นหัวแบบ Type 2 ค่ะ สามารถชาร์จไฟได้ง่าย ๆเลยนะคะ ชาร์จที่บ้านก็เสียบปลั๊กที่บ้านได้เลย ไม่ต้องหาตัวแปลงนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ตามศูนย์การค้าต่างๆ ก็จะมีจุดชาร์จไฟฟ้านะคะ รองรับแล้วสามารถชาร์จได้สะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ว่าจะนั่งสบายแล้วก็ดีไซน์สปอร์ตสวยขนาดไหนค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารของ BMW Series 5 คันนี้กันนะคะ บอกเลยพอเข้ามาถึงนะคะ จะรู้สึกว่าภายในเนี่ยดีไซน์ออกมาล้ำทันสมัยสุดๆค่ะ โดดเด่นด้วยนี่เลยค่ะ หน้าจอค่ะ จอมัลติมีเดีย ขนาด 12.3 นิ้วนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ เป็นจอแบบ ID7 นะคะ รองรับภาษาไทยด้วย สามารถสั่งการผ่านการทัชสกรีนนะคะก็ได้ แล้วก็หรือว่าผ่านปุ่ม iDrive นะคะ บริเวณด้านข้างเกียร์ตรงนี้นะคะ นอกจากนี้ก็รองรับคำสั่งเสียงและ Gesture Control ด้วยนะคะ นี่สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ แอร์ค่ะโหบอกเลยล้ำอีกแล้วค่ะ แอร์เป็นแอร์ควบคุมอุณหภูมิแบบแยกซ้ายขวานะคะ สามารถทัชสกรีนได้ด้วยนะนี่ เพิ่มลดพัดลมแอร์นะคะ ได้เลยง่ายๆ สวยงามมากๆเลย และถัดมาค่ะบริเวณตรงกลางนะคะ นี่รองรับการชาร์จ wireless charge ด้วย นอกจากนี้ก็มาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ และในส่วนของโหมดการขับขี่ค่ะ โหมดไฮบริดค่ะ จะเป็นโหมดการผสมผสานระหว่างการใช้งานไฟฟ้าและน้ำมันนะคะ โหมดต่อมาค่ะ Electric ค่ะ โหมดนี้จะเป็นการเลือกใช้ไฟฟ้า 100% เลยนะคะ และโหมดถัดมาค่ะ โหมดสปอร์ตค่ะ โหมดสปอร์ตนี้นะคะ ก็สามารถใช้น้ำมันได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความเร็วความแรงค่ะ โดยสปอร์ตนี้นะคะ ก็มีทั้งตัว Standard นะคะ แล้วก็ Extra Boost ค่ะ และถัดมาโหมดสุดท้ายค่ะ โหมด Adaptive ค่ะ โหมดนี้นะคะสามารถเลือกการใช้งานให้เหมาะสมกับการขับขี่ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีโหมด Battery Control มาให้ด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะของการขับไปชาร์จไปเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่นะคะ ให้สามารถใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่นะคะ ใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ และซีรีส์ 5 คันนี้ค่ะ ก็อำนวยความสะดวกสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับ Parking Assistant ค่ะ สามารถช่วยถอยเข้าที่จอดนะคะ ได้อย่างง่ายดายเลย และก็ยังมาพร้อมกับมุมมองกล้อง 360 องศาอย่างที่ไอบอกไว้นะคะ โดยสามารถควบคุมมุมกล้องนี้นะคะ ผ่านระบบ Gesture Control ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ Auto Hold ด้วยค่ะ และซีรีส์ 5 คันนี้ค่ะ เขาก็มาพร้อมกับระบบ Driving Assistant นะคะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการขับขี่ของคุณให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัย Multifunction M Sport 3 ก้าน จับกระชับมือ มาพร้อมกับ Paddle Shift และมี Adaptive Cruise Control และ Stop and Go ที่จะมีมาเฉพาะในรุ่น 530e M Sport ด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งขวาค่ะเป็นการปรับควบคุมระบบ Entertainment ต่างๆ ค่ะ มาดูในส่วนของการดีไซน์ออกแบบห้องโดยสารกันค่ะ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัยอย่างที่ไอบอกไว้นะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับไฟ Ambient Light ค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 6 สี 11 เฉดเลยค่ะ ชื่นชอบสีไหนก็เปลี่ยนได้นะคะ วันนี้ไอเลือกมาเป็นสีฟ้านะคะ จะได้รู้สึกแบบเย็นๆนะคะ และในส่วนของเบาะค่ะ บอกเลยพอไอเข้ามานั่ง ก็ได้กลิ่นใหม่เต็มๆนะคะ เพราะว่ารถใหม่มากจริงๆค่ะ ไมล์เพิ่ง 5,000 เองนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลย เบาะบริเวณที่นั่งคนขับนะคะ กับผู้โดยสารด้านหน้าก็สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวเบาะก็ดีไซน์มาแบบนุ่มนั่งสบายนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีน้ำตาลคอนยักค่ะ และในส่วนของผู้ขับขี่ค่ะ ก็มาพร้อมกับ Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ซีรีส์ 5 คันนี้ค่ะ เขาก็มาพร้อมกับกระจก Panoramic Glass Roof นะคะ เป็นแบบออโต้ค่ะ สามารถกดเพื่อเปิดรับชมวิวนะคะ ด้านนอกได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่นั่งบริเวณด้านหลังกันต่อนะคะ ซีรีส์ 5 คันนี้นั่งสบายแน่นอนค่ะ เรามาดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันนะคะ ซีรีส์ 5 นั่งยังไงก็สบายค่ะ บริเวณ Legroom Headroom นะคะ เหลือๆเลยนะคะ ผู้ชายตัวสูงนะคะ ขายาวก็นั่งได้ไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ และตัวเบาะค่ะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีน้ำตาลคอนยักนะคะ ให้ความรู้สึกเรียบหรูนะคะ แล้วก็สบายมากๆเลยค่ะ และอำนวยความสะดวกมาให้ด้วยนะคะ มีแอร์บริเวณด้านหลังให้ค่ะ แล้วก็มีที่วางแขนมาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำนะคะ สามารถเพลิดเพลินไปกับชุดระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางลำโพง 16 ตำแหน่งนะคะ ชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ ฟังเพลงเพราะๆนะคะ ขับเดินทางไปมีความสุขมากๆเลยค่ะ และสะดวกสบายสุดๆค่ะ ม่านบังแดดก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ทั้งบริเวณด้านซ้ายด้านขวาและม่านไฟฟ้าบริเวณด้านหลังค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW Series 5 Plug-in Hybrid นะคะ ที่ไออยากจะมาแนะนำให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ BMW Series 5 530e M Sport ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ demo ผู้บริหารไมล์น้อยป้ายแดงค่ะ ปีใหม่มากเลยนะคะ ปี 2020 ค่ะ และไมล์ก็น้อยมากๆเลยค่ะ เพียง 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ BSI และ warranty ค่ะ คุ้มครองไปอีกยาวๆเลยค่ะ 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรนะคะ และราคาค่ะสุดว้าวเลยค่ะ เพียง 3,300,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ BMW Series 5 Plug-in Hybrid นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ และก่อนไปค่ะอาอายมีข่าวมาบอกนะคะ เตรียมพบกับศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังแห่งใหม่ ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของ BMW Europa Motor ราชพฤกษ์ค่ะ บอกเลยว่าที่เดียวครบจบเรื่องรถ BMW แน่นอนค่ะ BMW Europa Motor ราชพฤกษ์เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ สามารถติดตามชมรีวิวรถ BMW สวยๆ จาก RI ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรีวิวรถ BMW สวยๆ จากเราค่ะ หรือท่านใดสนใจรถ BMW รุ่นไหนอยู่ สอบถามเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะ ทาง Line Official @europa-usedcar ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ